สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันในสัปดาห์ที่ สิบสี่ กันแล้วนะคะ วันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่เรื่องเศษส่วน เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องการอ่านและเขียนเศษส่วนค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องบอกอ่านและเขียนเศษส่วนได้ค่ะ นอกจากนี้เมื่อนักเรียนบอกอ่านและเขียนเศษส่วนได้แล้วจะต้องเขียนเศษส่วนที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนได้ถูกต้องค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนหรือยัง ไปเรียนกับครูเก่งเลยค่ะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ การบอกอ่านและเขียนเศษส่วน สมมุติว่าคุณครูมีเค้กหนึ่งก้อนค่ะ คุณครูก็ทำการแบ่งเค้กออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน เห็นไหมคะ จากภาพหลอกตามรอยประนะ ซึ่งเค้กที่ครูแบ่งชิ้นแรก เห็นไหมคะ กับชิ้นที่สอง เห็นไหมคุณครูแยกออกมา เขาจะบอกว่า เค้กแต่ละชิ้นเป็นหนึ่งในสองของเค้กหนึ่งก้อนค่ะ เค้กแต่ละชิ้นนะคะ ก็คือหนึ่งชิ้นเนี่ยเป็นหนึ่งในสองของเค้กหนึ่งก้อน อีกข้างหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งในสองของเค้กหนึ่งก้อน ซึ่งเราสามารถจะเขียนได้ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือเขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบน เลขสองไว้ด้านล่างก็คือเป็นหนึ่งในสองของ เค้กหนึ่งก้อน และด้านขวามือค่ะ ก็เหมือนกัน ก็เป็นหนึ่งในสองของเค้กหนึ่งก้อนก็เขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบน แล้วมีเส้นขีดนะคะขั้น แล้วด้านล่างก็จะเป็นเลขสองค่ะ เมื่อเข้าใจแล้วนะคะ ก็ลองไปดูต่อเลยค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะมาอธิบายนะคะ เลขที่คุณครูบอกว่าเค้กหนึ่งก้อนเนี่ยเป็นหนึ่งในสองของเค้กหนึ่งก้อนใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขหนึ่งด้านบนตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวเศษค่ะ และส่วนด้านอะไรคะ เลขสองด้านล่างตัวนี้ เราก็จะเรียกว่า ตัวส่วนนั่นเองค่ะ ซึ่งเลขก็คือหนึ่งในสองอันนี้เราจะสามารถ อ่านได้ว่าอะไรคะ เศษ ตัวบนเป็นเศษใช่ไหมคะ มีเลขหนึ่งอยู่ เราก็อ่านว่าเศษหนึ่งข้างล่าง ส่วนมีเลขสองก็คือส่วนสอง เราก็จะอ่านว่า เศษหนึ่งส่วนสอง เห็นไหมคะ ข้างบนเป็นตัวเศษ ข้างล่างเป็นตัวส่วนค่ะ ทีนี้ไปดูซิว่า ตัวเศษและตัวส่วนต่างกันอย่างไร ตัวเศษคืออะไรและตัวส่วนคืออะไรค่ะ ทีนี้จากรูปภาพเห็นไหมคะ คุณครูแบ่งรูปภาพอันนี้เป็น รูปอะไรดีคะ เป็นกีวีนะ สมมติว่าคุณครูเป็นกีวีก็จะมีอะไรคะ หนึ่งชิ้นเนี่ยก็คือเป็นไง หนึ่งในสามของลูกกีวีทั้งหมดใช่ไหมคะ เราก็จะอ่านว่าอย่างไรดีนะ อ่าเราก็จะอ่านว่าเขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบนใช่ไหมคะ คือหนึ่งชิ้นที่คุณครูดึงออกมาเนี่ยคือเลขหนึ่ง ส่วนสามข้างล่างคือตัวแรกเลขหนึ่งคือเศษใช่ไหมคะ ข้างล่างคือตัวส่วนมีทั้งหมด รูปนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะหนึ่ง สอง และสาม มีสามชิ้น เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมคะ จะอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสาม เห็นไหมคะหนึ่งด้านบนคือตัวที่คุณครูดึงออกมานี้คือหนึ่งชิ้น สามก็คืออะไรคะ ทั้งหมดเนี่ย จะมีแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ มาดูภาพที่สอง อันนี้ครูให้เป็นมะนาว ดูชิ้นนี้นะคะ ที่คุณครูจะเป็นไงคะ ดึงออกมาหนึ่งส่วนค่ะ ซึ่งก็คืออะไรคะ ชิ้นนี้คือหนึ่งในสี่ของลูกมะนาวหนึ่งลูกใช่ไหมคะ ลูกมะนาวหนึ่งลูกของคุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากันใช่ไหมคะ เราก็สามารถเขียนเศษส่วนได้เป็น อะไรคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านบนคือชิ้นที่คุณครูดึงออกมาเนี่ยค่ะ คือหนึ่งส่วน ส่วนสี่ด้านล่างก็คือมะนาวทั้งหมดแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะอ่านเศษส่วนได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ เป็นยังไงบ้าง งงไหม เอาไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ จากภาพเค้กก้อนนี้เห็นไหมคะ ให้นักเรียนดูที่คุณครู ชี้ลูกศรสีฟ้านะ ลูกศรสีฟ้าของคุณครู ก็คือที่ระบายสีเค้กเนี่ยค่ะ ชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สอง มีอยู่สองชิ้นที่คุณครูระบายสีนะคะ ทั้งหมดมีกี่ชิ้นคะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ทั้งหมดเนี่ยเค้กจะมีแปดชิ้น แต่คุณครูระบายสีเค้กแค่สองชิ้น ก็จะสามารถเขียนเศษส่วนได้ เป็นอะไรคะ สอง เห็นไหม สองด้านบนคือเศษก็คือสิ่งที่ครูระบายสีไปสองชิ้น เราจะเขียนตัวเลขด้านบน ส่วนแปดด้านล่างก็คือจำนวน ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะว่าเราแบ่งออกเป็นแปดชิ้น แต่เราระบายเพียงสองชิ้นนะคะ เราก็จะอ่านว่าเศษสองส่วนแปดนั่นเองค่ะ มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้อ่าเราระบายสีมีทั้งหมดอ่าดูทั้งหมดก่อนมีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด แบ่งออกเป็นแปดชิ้นเท่าๆกันค่ะ แต่คุณครูระบายสีไปกี่ชิ้นคะนับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ คุณครูระบายสีไปสี่ชิ้น มีจากมีทั้งหมดแปดชิ้น เพราะฉะนั้นก็จะคือเศษ สี่ส่วนแปด เห็นไหมคะ อันนี้แบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันก็ระบายไปสองชิ้นเป็นเศษสองส่วนแปด อันนี้แบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน แต่ระบายไปสี่ชิ้นก็จะเป็นเศษสี่ส่วนแปด เป็นยังไงคะ พอจะเข้าใจหรือยัง ไปดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูรูปสี่เหลี่ยมบ้าง มานับกันสิคะว่าคุณครูแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นเท่าๆกันทั้งหมดกี่รูป เอานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกค่ะ มีทั้งหมด หก ส่วนใช่ไหมคะ ครูระบายสีไป หนึ่ง สอง คือระบายสีเขียวไปสองส่วน เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียนแทนได้เป็น อะไรคะ เลขสองอยู่ด้านบน เศษใช่ไหมคะ เศษก็คือส่วนที่เราระบายสี เราระบายสีเขียวไปสอง สองช่องใช่ไหมคะ เราก็ใส่เลขสอง หก คืออะไรคะ ตัวส่วนก็คือช่องทั้งหมดที่เราแบ่งเท่าๆกันเนี่ย หกช่องเลย ก็จะเป็นอ่านว่าอะไรคะ เศษสองส่วนหกนั่นเองค่ะ เอาไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ไม่ยากแล้วเนาะ เอามาดูภาพนี้นะคะ คุณครูมีอยู่สามภาพ ให้นักเรียนเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี เอามาเริ่มนับกันเลยค่ะว่ามีทั้งหมด กี่ส่วนเท่าๆกัน ภาพที่หนึ่งค่ะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ครูระบายสีไปเท่าไหร่คะ สอง สองช่องใช่ไหมคะ ก็คือสองส่วน อ่ะ ภาพต่อมาค่ะ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก มีหกส่วนเท่าๆกันค่ะ เหมือนกับภาพแรกเลย มาดูส่วนที่ระบายสีสิคะ มี หนึ่ง สอง เหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าทำไมคะ ตำแหน่งการระบายสีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้อยู่ชิดกัน ตรงนี้อยู่คั่นกัน แต่ก็นับแล้วได้สองส่วนเหมือนกันนะคะ ที่ระบายสี มาดูภาพที่สามค่ะ นับทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก มีหกส่วนเท่าๆกันเหมือนกับภาพที่หนึ่งและภาพที่สองค่ะ มาดูส่วนที่ระบายสีค่ะ คือส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สอง ซึ่งทั้งสามภาพนี้จะแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกันทั้งสามภาพเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ทำไมคะ ระบายสีสองภาพเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเขียนแทนด้วยเศษส่วนคืออะไรคะ อ่า สองด้านบนเห็นไหมคะ เราระบายสีไปสองช่อง ภาพนี้ก็สอง ภาพนี้ก็สอง ส่วนหกด้านล่างก็คือจำนวนส่วนทั้งหมดใช่ไหมคะ ที่เราแบ่งเท่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนแทนด้วยเศษสองส่วนหกค่ะ อ่ะ มาลองดูภาพนี้นะคะ ว่าเราจะเขียนแทนเศษส่วนได้อย่างไร อ้าว ก่อนอื่นเรามานับกันก่อนนะคะ ส่วนที่เราระบายสีมี กี่ส่วนคะนับ หนึ่ง สอง สาม เราระบายสีชมพูไปสามช่องใช่ไหมคะจำนวนช่องทั้งหมดเลยที่เราแบ่งออกเป็นเท่าๆกันเนี่ยมีกี่ส่วนนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เพราะฉะนั้นเราแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นจากภาพเราจะเขียนได้เป็นอะไรคะ อ่า เลขสามก็คืออะไรคะ ตรงที่ระบายสีชมพูใช่ไหมคะ เมื่อกี้เรานับแล้วได้สามส่วนใช่ไหมคะ ส่วนหกด้านล่างก็คือจำนวนส่วนทั้งหมดที่เราแบ่งเลยนะคะ ทั้งที่ระบายสีและไม่ระบายสีนะคะ ข้างบนก็จะคืออะไรคะ เศษสามส่วนหกใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนได้แบบนี้ อันนี้คือเขียนในรูปเศษส่วน ส่วนถ้าเขาถามว่าส่วนคือเท่าไหร่ ส่วนก็คือ อะไรคะ ข้างบนเป็นเศษ ข้างล่างเป็นส่วน ส่วนคือหก เศษคือเลขสาม ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดนักเรียนจะใส่ตัวเลขผิดนะ ข้างบนเป็นเศษ ข้างล่างเป็นส่วน ถ้าเขาถามเป็นเศษส่วนนักเรียนก็เขียนในรูปนี้ แต่ถ้าถามว่าตัวเศษคือเลขสาม ตัวส่วนคือเลขหกนะคะ ทีนี้เรามาลองเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ มาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเลย ภาพแรก ก็คืออะไรคะ คุณครูระบายสีน้ำเงินหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมคะ สามารถเขียนเศษส่วนได้เป็นหนึ่งในสองก็คือเศษ หนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ มีทั้งหมดห้าส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ นักเรียนลองนับดูนะ ใครยังนับไม่เป็นลองนับตามคุณครูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนเท่าๆกัน คุณครูระบายไปสองส่วน เพราะฉะนั้นก็คือสองส่วนในห้าส่วนก็คือเศษ สองส่วนห้านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพที่สาม ภาพที่สามก็ ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดมีสามส่วนใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งในสาม เพราะฉะนั้นก็เขียนเศษส่วนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ต่อมาภาพที่สี่นะคะ ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ อ่า มีสี่ส่วน เพราะฉะนั้นระบายสีเขียวไปหนึ่งส่วนในสี่ส่วน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ มาดูภาพต่อไปค่ะ มีทั้งหมด เท่าไหร่คะ อ่า มีส่วนที่ระบายสีม่วงคือสองส่วนใช่ไหมคะ จากทั้งหมดมีกี่ส่วนคะเนี่ยทั้งหมดมีสิบส่วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสองส่วนในสิบส่วนเราสามารถเขียนเศษส่วนได้เป็น เศษสองส่วนสิบค่ะมาดูภาพสีเขียวนี้ต่อเลยนะคะระบายสีเขียวทั้งหมดระบายไปสามส่วนจากทั้งหมดมีเท่าไหร่คะนี่นับพร้อมครูเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ระบายไปสามส่วนในแปดส่วนใช่ไหมคะก็จะเขียนเศษส่วนได้เป็นเศษสามส่วนแปดค่ะคิดตามทันไหมเอามาลองดูภาพต่อไประบายสีไป สีแดงนี่ระบายเป็นหนึ่งส่วนจากทั้งหมดมีสองส่วนเพราะฉะนั้นระบายไปหนึ่งในสองส่วนก็จะเป็นเศษส่วนคือเศษ หนึ่งส่วนสองค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วก็แบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกันระบายสีไปทั้งหมดเท่าไหร่คะสี่ส่วนเพราะฉะนั้นส่วนที่ระบายสีก็คือ สี่ส่วนในห้าส่วนก็จะเขียนเศษส่วนได้เป็นเศษสี่ส่วนห้าไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเราก็จะต้องไปทำแบบฝึกหัดแล้วคุณครูก็ขอเน้นย้ำนิดนึงนะสรุปให้ก็คือนักเรียนดูตัวบนนะเราเรียกว่าตัวเศษเลขหนึ่งเนี่ยคือตัวเศษ ส่วนเลขสองคือตัวส่วนทั้งหมดนี้เราเรียกว่าเขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสองอย่างข้อสองเหมือนกันตัวบนตัวเศษคือเลขสองตัวส่วนคือเลขห้าเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษสองส่วนห้า รูปต่อมาค่ะเลขหนึ่งคือตัวเศษเลขสามคือตัวส่วนเขียนรูปเศษส่วนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม รูปต่อมาค่ะเลขหนึ่งตัวบนคือตัวเศษเลขสี่ตัวล่างคือตัวส่วนเขียนได้รูปเศษส่วนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะเมื่อเข้าใจแล้วนะคะก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดของครูนะคะก็จะเป็นใบงานออนไลน์มีทั้งหมดสามใบนะ ซึ่งนักเรียนก็ทำไมคะสามารถทำได้ในโทรศัพท์นะภาพแรกก็จะเป็นอันนี้ เป็นโยงเส้นจับคู่นะคะโยงเส้นจับคู่เศษส่วนนะคะแสดงส่วนที่ระบายสีอย่าลืมนะคะตัวบนตัวเศษคือส่วนที่ระบายสีตัวส่วนคือส่วนทั้งหมดนะนักเรียนต้องนับดูให้ดีนะคะแล้วก็โยงไป ภาพที่สองค่ะอันนี้ ก็จะมีทั้งหมดนะคะอันแรกก็จะมีห้าข้อนะก็คือแบ่งออกเป็นช่องแรกเนี่ยเขาให้เขียนเศษส่วน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยครูยกตัวอย่างนะ เราสามารถเขียนเศษส่วนจากภาพที่ระบายสีได้อย่างไรเราระบายสีไปสองส่วนใช่ไหมคะจากทั้งหมดมีสามส่วนเพราะฉะนั้นเศษส่วนช่องแรกก็คืออะไรคะเศษ สองส่วนสาม ตัวเศษก็คือเลขสองใช่ไหมคะ ตัวเศษก็คือตัวบนนะคะที่ระบายสีกี่ช่อง ส่วนข้างล่างนี่คือตัวส่วนก็คือด้านหลังนะคะ เมื่อกี้เราเขียนว่าเศษสองส่วนสาม เพราะฉะนั้นเศษตัวเศษก็คือเลขสอง ตัวส่วนก็คือเลขสาม แบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆ ใบงานของครูมีอีกหนึ่งใบก็คือต่อจากข้อห้าก็ถึงข้อที่สิบ วิธีทำเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ช่องด้านหน้าทั้งหมดเขียนในรูปเศษส่วนนะคะ ก็ดูวิธีการอ่านนะครูสอนแล้ว ส่วนช่องที่สองและช่องที่สาม ช่องที่สองก็เขียนตัวเลขมาว่าตัวเศษคืออะไร จำไว้ว่าคือตัวเศษคือส่วนที่ระบายสี ส่วนตัวส่วนน่ะก็คืออะไรคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ ก็คือส่วนทั้งหมดเนี่ยนักเรียนเขียนเศษส่วนได้นักเรียนก็แยกได้ค่ะว่าตัวส่วนคืออะไร ตัวเศษคืออะไร ก็ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เพราะว่าใบงานของครูเนี่ย จะ ต่อกันทีเดียวสามใบนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ไม่ต้องไปพลิกทำหลายที อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ บนหัวใบงานนะคะ แล้วก็ก่อนส่งก็เขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะ อย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูนะ เพราะว่าใบงานออนไลน์เนี่ยทำได้ง่าย แล้วนักเรียนก็ไม่ต้องไปทำในหนังสือแบบฝึกหัดด้วย และครูก็สามารถที่จะตรวจและให้คะแนนนักเรียนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูเก่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ